จริง <laughs> สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะทุกคน คลิปที่ 2 มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ยกมาอีกห้องนึงนะคะ เมื่อกี้อยู่ห้องนึงนะคะอันนี้มาห้องประจำของเปิ้ลนะคะ ห้องครัวของเปิ้ลเองค่ะทุกคน ห้องทานอาหาร ห้องกินข้าว ห้องทำกับข้าวของเปิ้ลเองนะคะ แล้วก็มาหากาแฟดื่มต่อค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เล่าไปคอก็แห้งไปเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะเปิ้ลจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่เปิ้ลเริ่มไปทำงานที่โรงเรียนนะคะ ทุกคนว่าเป็นยังไงเปิ้ลเจอเด็กแบบไหนบ้าง แล้วก็แต่ละวันเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคน แล้วก็ลักษณะงานของเปิ้ลทำอะไรบ้าง แล้วก็ใครที่เขาอยากจะมาที่เยอรมันแล้วเขามาทำงานเนี้ยเขาต้อง ทำยังไงบ้างนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคน ก็ หลังจากที่เปิ้ลมาวันแรกใช่ไหมคะที่เปิ้ลเล่าให้ฟังว่าเริ่มงานวันที่ 11 กรกฎาคมนะคะ 11 กันยายนนะคะ วันนั้นก็จะเตรียมเอกสารนู่นนั่นนี่ให้เด็กๆนะคะ แล้วก็เตรียมความพร้อมอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งวันต่อมาเป็นวันอังคารนะคะ วันอังคารที่ 12 กรกฎาคมโอ้ยกันยายนนะคะ ทุกคนเป็นวันที่เปิดเทอมใหญ่ของภาคฤดูแรกนะคะของปีนะคะ หลังจากปิดหน้าร้อนมานะคะ ก็จะเป็นวันที่ 12 เปิดเทอมนะคะ ก็โอ้ยเร็วมาพี่ตกใจหมดเลย แมวเปิ้ลเองค่ะ ดื่มกาแฟก่อนนะ ปึ๊บนะคะ หลังจากนั้นนะคะดิโอลง พอ เจอเด็กๆมานะคะเปิ้ลก็เห็นเด็กๆของเปิ้ลมานะทุกคนของเปิ้ลมาทั้งหมด 9 คนนะคะ เด็ก 9 คนนะคะ ก็จะมีเด็กเล็กตั้งแต่อายุ 6 ขวบนะคะ แล้วก็ 6 ขวบไปจนถึงอายุ 11 ขวบนะคะ มาวันแรกเขาก็จะมีกิจกรรมแบบว่า Happy Birthday สำหรับใครที่เกิดในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาก็จะมีการอวยพรนะคะเขาก็จะเอาเด็กทุกคนมารวมกันนะคะ ทุกคนเอาเด็กทุกคนมารวมกันนะคะ แล้วก็เอามารวมกันในห้องโถงใหญ่ๆนะคะ ก็เสร็จก็อวยพรวันเกิดให้นะคะ ทุกคนต้องเดินไปแสดงความแบบว่า Alles Gute zum Geburtstag อะไรนู่นนั่นนี่นะคะอวยพรไปเปิ้ลก็พูดอะไรไม่ได้เยอะเนาะก็ไปอวยพรเขาได้แค่นี้ค่ะทุกคน แล้วก็เด็กของเปิ้ลนะคะ ก็จะมีทั้งแบบง่ายยากนะคะ ยากในที่นี้หมายถึงว่าความคิดของเขาอ่ะเขาจะคิดแบบว่ายังไงล่ะฉันถูกคือแบบว่าเธอไม่มีสิทธิ์มาบอกว่าไม่ใช่ อันนี้คือใช่ แล้วเวลาเขาเขียนนะคะทุกคน <laughs> ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาทำสมมุติทำคณิตเปิ้ลบอกว่า อันนี้ไม่ใช่นะ เธอต้อง1บวก1เป็น2เขาบอกไม่ใช่1บวก1ยังไงก็ต้องเป็น3ฉันคิดแล้วว่ามันคือ3คือทุกคนลองคิดดูว่าเราจะต้องหาวิธียังไงทำให้เขาเข้าใจว่ามัน1บวก1คือ2อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวอันนี้เล่าข้ามไปนิดนึงนะคะ ตื่นเช้ามานะคะเปิ้ลเข้างาน เที่ยง15ใช่ไหมคะทุกคนเที่ยงปุ๊บมาถึงบริษัทปุ๊บโอ้ยมาถึงโรงเรียนปุ๊บเปิ้ลก็เก็บของในห้องเปิ้ลเก็บของในตู้นู่นนั่นนี่เสร็จ ก็มาในโซนของครัวนะคะ มาในโซนของครัวเปิ้ลก็ต้องเอาจานมาจัดเรียงตามโต๊ะให้เด็กๆนะคะ ก็คือของเราชั้นบนจะมี 25 คนนะคะ เด็ก 25 คนก็จัดจานจัดแก้วจัดช้อน แล้วก็ไปดูเมนูว่าวันนี้มีเมนูอะไรให้เด็กๆกิน สมมุติว่าถ้าเป็นซุปเราก็ต้องเตรียมถ้วยซุป ถ้าเป็นสลัดเราก็ต้องเตรียมถ้วยสลัดแล้วก็จานลึกจานแบนโอ้เยอะแยะค่ะทุกคนต้องเตรียมให้ถูกนะคะวันแรกเปิ้ลก็ตื่นเต้นนะคะแล้วจริงๆเปิ้ลต้องช่วยกัน2คนในครัวนะคะ ก็คือช่วยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ เพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งคุณครูอีกคนหนึ่งนะคะ แต่พอดีว่า อาทิตย์แรกที่เปิ้ลไปอ่ะคุณครูคนนี้เขาต้องไปช่วยอีกที่หนึ่งซึ่งเปิ้ลมาเพิ่งมานะคะเปิ้ลต้องทำเองหมดเลยนะคะทำเองคนเดียวเลยนะคะทุกคน <laughs> คือแบบว่าเปิ้ลต้องลงไปข้างล่างนะไปที่แผนกครัวใหญ่นะคะแม่ครัวใหญ่นะคะที่เขาทำครัวนะคะเขาจะเอาอาหารของเราใส่ในรถแล้วก็เขียนป้ายไว้ว่าอันนี้ของในส่วนของเรา OGS นะคะแล้วก็จะเอารถเข็นมานะคะเข็นรถเสร็จก็เอาขึ้นลิฟต์แล้วก็ขึ้นมาชั้นบนของเราแล้วก็เปิดอาหารออกเปิดตู้อบนะคะเปิดตู้อบเปิดเครื่องล้างจานเปิดนู่นนั่นนี่ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ดูว่ามีอาหารอะไรเอาอาหารไปใส่ ในตู้อบไว้ให้มันร้อนเวลาเด็กมาเขาจะได้กินอะไรร้อนๆแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วก็เตรียมถ้วยซุปเตรียมจานเตรียมน้ำนะคะน้ำก็ต้องผสมน้ำเด็กที่นี่เขาจะกินเป็น น้ำที่มีก๊าซนะคะหรือน้ำเปล่าต้องเตรียมนะน้ำมีก๊าซน้ำเปล่าแล้วก็ Apple Saft ก็คือเป็นน้ำแอปเปิลผสมกับน้ำที่มีก๊าซนะคะทุกคนต้องทำไว้3อย่างแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะเปิ้ลทำเป็น3กลุ่มนะคะทำจัดเรียงทุกอย่างปุ๊บเสร็จปุ๊บเอาอาหารอบตักแบ่งเป็นแบบใส่เป็นหม้อเล็กๆหม้อเล็กๆเพื่อให้ครบกับทุกกลุ่มทุกกลุ่มทุกกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนั่นแหละแล้วก็เอาสลัดใส่คลุกสลัดนู่นนั่นนี่ถ้าเป็นแบบว่าวันนี้มีสปาเกตตี้เราก็เตรียมสปาเกตตี้แล้วก็เตรียมน้ำซอสนะคะ พอถึงเวลาทานอาหาร คุณครูทุกคนก็จะออกมาแล้วก็พาเด็กๆออกมาใช่แล้วก็มาช่วยกันแบบว่าเอาอาหารให้เด็กเนี้ยค่ะแต่เขาก็นั่งของเขานั่งโต๊ะตามโต๊ะของเขานะคะแล้วเขาก็กินเองได้นะคะไม่มีปัญหาก็คือก็เสร็จพอเขากินเสร็จนะคะเขาก็ต้องเอาจานมาแล้วก็เขี่ยเศษอาหารออกแล้วก็วางจานรวมๆกันเราก็เก็บจานนะคะใส่ในเครื่องล้างจานเราไม่ต้องล้างเองนะคะทุกคน เก็บจานใส่ในเครื่องล้างล้างล้างปิดเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรเสร็จปุ๊บ บ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะวินาทีแห่งการสอนการบ้านทุกคนสอนการบ้านเด็กเปิ้ลบอกว่าทำในครัวเนี่ย คือแบบว่ามันแบบได้ออกกำลังกายนะหยิบจานหยิบของหยิบเติมน้ำให้เด็กนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยพอถึงเวลาปุ๊บเอาอีกแล้วเข้าห้องนะคะ ของเปิ้ลกลุ่มเปิ้ล9คนกับแม่ของเพื่อนเนาะเรียกว่าหัวหน้าเล็กของเปิ้ลหัวหน้าของเปิ้ลดีกว่าหัวหน้าที่ติดตัวเปิ้ลนะคะแกก็จะบอกว่าเธอเอาเด็กๆไปแล้วกันเนาะ3คนเด็กเล็กๆนะคะ3คนก็คือ6ขวบแล้วก็8ขวบแล้วก็7ขวบ3คนมาอยู่กับเปิ้ล เปิ้ลก็พามาห้องเปิ้ลนะคะก็นั่งทำการบ้านให้ทำการบ้านนะคะ โอ้ยกว่าจะประคับประคองบอกว่าทำให้เสร็จนะเธอต้องทำให้เสร็จเธอต้องทำให้เสร็จไม่แล้วก็ตีกันเอาไม้ดินสอตีหัว <laughs> เอาดินสอตีหัวกันตัวเล็กก็นั่งรอฉันเขียนอันนี้ไม่ได้เธอต้องช่วยฉันเขียนโอ้ก็ต้องไปจับมือเขาเขียนใช่ไหมคะอีกคนนึงพอเปิ้ลมาจับคนนี้เขียนคนนั้นก็เรียกเปิ้ลโอ้เอามาช่วยฉันอันนี้ด้วยฉันคิดไม่ออกเลขอันนี้ฉันคิดเลขอันนี้ไม่ออกคนนั้นภาษาเยอรมันอันนี้คืออะไรโอ้ทุกคน คือแบบว่าสมองต้องใช้งานตลอดเวลาเนาะกับเด็กๆแล้วเขาแบบต้องการเราตลอดเวลานะทุกคนนะเราต้องอยู่ในสายตาเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็คือการทำการบ้านก็จะเสร็จ แล้วก็ บวกลบคูณหารของประเทศนี้เขาไม่เหมือนประเทศเรานะคะ ทุกคนเขาจะให้เด็กคิด ไม่ใช่ว่า1บวก1เป็น2อะไรแค่นั้นนะเขาจะต้องทำตารางว่าอะไรบวกอะไรได้อันนี้ แล้วทำไมอันนี้ถึงบวกอันนั้น เด็กป.1อะทุกคนยากมากเปิ้ลยังคิดไม่ออกเลย เปิ้ลจับกระดาษนะคะเดินไปถามเพื่อนร่วมงานว่าฉันไม่เข้าใจ <laughs> เขาให้ทำอะไร คือถามได้นะทุกคนเราไม่เข้าใจเราก็ถามได้เนาะไม่งั้นเราจะไปสอนเด็กได้ยังไงใช่ไหมก็คือมันก็ต้องเอามาอันนี้มาบวก มันจะเป็นแบบว่ารูปตารางเป็นพีระมิดแบบนี้ทุกคนแค่บวกเลขบวกลบคูณหารน่ะบวกอะแค่บวกอะ ข้างบนเอาเลขมาใส่ให้เรา3จุด แล้วก็มีตั้งหลายช่อง แล้วช่องที่เหลือเราจะเอาอะไรไปใส่อะไรเงี้ยทุกคนมันต้องคิดให้ได้ว่าเอานั้นมาบวกกับตรงนี้ตรงนี้มาบวกกับตรงนั้นอ๋อคือเราคณิตกับเปิ้ลนะเปิ้ลเป็นคนเรียนคณิตแบบได้แย่มากคือไม่ชอบอะค่ะไม่ชอบไม่รู้จะเรียนไปทำอะไรคณิตเนาะคิดว่าอย่างนี้แต่พออย่างเงี้ยคือแบบสำคัญมากทุกคน แล้วมันต้องแบบมาทำให้เขาเข้าใจอะทุกคนแล้วก็อ่ะเธอเอามือขึ้นมา เธอมีเท่าไหร่มือเธอมี8ใช่ไหมมือฉันมี3เอามารวมกันได้เท่าไหร่จ้าอะไรเงี้ยต้องอย่างนี้นะเขาโทษแล้วต้องยิ้มโอ้ยทั้งวันโอ้วันแรกกลับมาบ้านปวดหัวตุ๊บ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 แต่4 ชั่วโมงผ่านไปแบบอย่างรวดเร็วมากนะคะทุกคนพอสอนการบ้านถึงประมาณบ่าย 2:15ใช่ไหมคะอุ้ย บ่าย 2:15แล้วต้องพาเด็กๆออกไปเล่นข้างนอกค่ะ พาเด็กๆออกไปเล่นสนามเด็กเล่นนะคะ ไปไปไปออกไปเล่นเกณฑ์เด็กๆออกไปนะคะก็เวลาเด็กออกไปนะคะ เด็กที่นี่เขาไม่ใช่เด็กธรรมดาเนาะเขาจะต้องมีรูปของตัวเอง รูปหน้าของตัวเองถือไปนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันจะออกไปข้างนอกแล้วเอาไปใส่ในตะกร้านะคะ เปิ้ลจะต้องเป็นคนรวบรวมรูปนะคะ ว่ามีเด็กกี่คนเราต้องเช็ค เวลาเอาขึ้นมาก็ต้องขึ้นมาให้ครบนะ ไม่ใช่เด็กไปสมมติไป10กลับมา5ไม่ได้ ต้องพาเด็กกลับมาให้ครบนะคะ แล้วสนามก็ทั้งสนามเด็กเล่นทั้งอะไรต่ออะไรเนาะ ก็คือต้องเดินดูวันแรกปวดขามากแม่ คือแบบเราระแวงใช่ไหมคะ กลัวว่าลูกเขาจะหายออกไปข้างนอกแล้วแบบไปเล่นสนามเด็กเล่นแต่เขารั้วรอบขอบชิดดีอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่ากลัวว่าเด็กเขาจะไปแอบอยู่ตรงนั้นตรงนี้แล้วเขาไม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบ่าย 3 โมงเราจะต้องมีเบรกรอบ2ใช่ไหมคะ จะต้องให้เด็กขึ้นมาทานน้ำดื่มน้ำทานของว่างก่อนกลับบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะอุ้ยหัวหน้าบอกว่า บ่าย 2:50ต้องขึ้นมานะ เออเปิ้ลก็โอเค ก็พาเด็กลงไปเล่นอู้เดินดูดูดูไหนจะเด็กเล็กของกลุ่มอื่นอีกเราไม่ได้ดูแค่กลุ่มเรา9คนนะ กลุ่มอื่นด้วยนะคะ คือถ้าวันนี้เราออกไปกับเพื่อนอีกคนนึงกับคุณครูอีกคนนึงก็ต้องช่วยกันดู2คน คนนึงดูจุดนี้อีกคนนึงดูจุดนี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะเปิ้ลเห็นคนอื่น คุณครูคนอื่นเข้าไปเขาก็นั่ง กันโอ้นั่งคุยกันสนุกสนานนะคะ มีแต่เปิ้ลคนเดินดูตรงนั้นดูตรงนี้วันแรกตื่นงานตื่นงานนะคะ <laughs> ยังแบบว่าไม่รู้วิธีเนาะอู้ดูตรงนั้นดูตรงนี้ไปดูสนามฟุตบอลเอานั่นตีกันอีกแล้วตีกันอีกแล้วไปช่วยห้าม เธอชื่อคุณครูครูชื่ออะไรอ่ะมาช่วยผมด้วยครับเขาตีผมก็ต้องไปห้ามศึกใช่ไหมคะคนนั้นคนนี้แล้วเด็กๆเขาพูดภาษาเยอรมันทุกคน คือเปิ้ลพูดอะไรออกไปนี่ต้องพูด คิดให้ดีก่อนที่จะพูดนะคะเขาแซวกลับมาได้เลยค่ะคือเราพูดไม่ชัดเนาะเราพูดแบบว่าเราไม่ได้พูดภาษาเยอรมันภาษาพ่อภาษาแม่เราใช่ไหมคะนั่นแหละก็เสร็จก็กวาดเด็กขึ้นมาข้างบนเสร็จใช่ไหมคะบ่าย 3เสร็จปุ๊บก็นั่งเบรก2นะคะก็จะมีคนที่เขาเตรียม จานเตรียมอะไรอยู่แล้วจะมีคนนึงมีคนภาคบ่ายมานะคะมาช่วยเตรียมนู่นนั่นนี่ก็เด็กกินอาหารว่างกินขนมกินอะไรเสร็จประมาณ20นาทีก็พาเข้าไปห้องบ่าย 3:30เนี่ยแหละค่ะทุกคนถึง4 โมงเย็นนะคะเป็นเวลาที่เราต้องเล่นกับเด็ก แล้วคุณครูเอ้ยหัวหน้าเปิ้ลเขาถามว่าเธอรู้จักของเล่นที่เป็นกล่องๆพวกนี้ไหมอ่ะมันเล่นยังไงเธอรู้ใช่ไหมไม่รู้เลยค่ะฉันไม่เคยเล่นกับลูกฉันเลย <laughs> เขาก็ให้เปิ้ลเอากลับมาศึกษาก่อนหน้านั้นแล้วนะเปิ้ลเอามาดูแล้วนะว่าต้องเล่นยังไงเสร็จเปิ้ลก็เลยพาเด็กเล่นก็ได้รอดไปค่ะทุกคนวันหนึ่งก็คือเล่นบ่าย 3ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะก็พาเขาเล่นกันอู้เล่นเล่นก็สนุกดีนะคะเด็กก็หัวเราะสนุกสนานกันอะไรเงี้ยคือครึ่งนึงเล่นกับเปิ้ลอีกครึ่งนึงก็เล่นกับหัวหน้าเปิ้ลมี2ห้องเนาะห้องเราห้องเปิ้ลแล้วก็ห้องหัวหน้าเปิ้ลกลุ่มอื่นก็อีกต่างหากนะคะอู้แต่ช่วงบ่าย 3มันจะเป็นเสียงดังมากเพราะเด็กไม่ต้องทำการบ้านแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะเสร็จเขาจะเล่นกันอู้ทีนี้เราต้องคุมเขาให้อยู่ในห้องของเราอย่าออกไปแบบรบกวนห้องอื่นเขาอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่แหละค่ะงานของเปิ้ลนะคะพอถึง4 โมงทุกคน4 โมงนี่มันเป็นเวลาสวรรค์คืออ้าวเด็กเก็บกระเป๋ากลับบ้านเด็กๆเขาก็ดีใจได้กลับบ้านโอ้เปิ้ลก็เสร็จงานแล้วค่ะ4 ชั่วโมงของเราผ่านไปแบบทุกวินาทีมีคุณค่ามากๆเลยนะคะทุกคนเสร็จแล้วทำนี้เสร็จนี่ทำนั้นแล้วทุกอย่างใช้เป็นภาษาเยอรมัน 100% ภาษาเยอรมัน 100% เลยอะทุกคนบางทีเปิ้ลก็ฟังไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจปุ๊บเปิ้ลก็ต้องรีบถามเขานะคะว่าคืออะไรเกิดอะไรเป็นยังไงเพราะว่าจะมายิ้มอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะเราจะมาใช้แรงงานอย่างเดียวไม่ได้นะคะเราต้องใช้ด้วยว่าเขาบอกอะไรคุณครูคนนี้เขาบอกอะไรหัวหน้าเปิ้ลเขาพูดว่าอะไรแล้วเปิ้ลต้องทำแล้วเด็กต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือเด็กๆเขามาบอกเราแล้วเราต้องตอบสนองเขาให้ได้เนาะเขาก็รอความคิดเห็นจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคืออันนี้ก็คืองานของเปิ้ลนะคะ แล้วก็เด็กๆแต่ละวันก็จะเปลี่ยนไปทุกคนไม่ธรรมดานะคะบางทีเปิ้ลนั่งสอนการบ้านอยู่นี่ตลกมากทุกคนเปิ้ลก็นั่งให้เขาอ่านเขาต้องอ่านให้เปิ้ลฟังเนาะอายุ11แล้วนะคนเนี้ยอายุ11แล้วนะคะ เปิ้ลก็จ้องหน้าให้เขาอ่านจ้องปากเขาเสร็จเขาก็เอามือเขาไปแคะขี้มูกทุกคนแคะเสร็จเอาเข้าปาก อุ้ยเปิ้ลก็ตกใจแล้วเปิ้ลกำลังจ้องอยู่เปิ้ลบอกไม่เธอจะไม่กินมันใช่ไหมเธอจะไม่กินมันเข้าไปใช่ไหมสรุปปุ๊บแล้วเขาก็กินมันเข้าไปอ่ะทุกคนแล้วมันกินแล้วรีบกินด้วยนะกลัวเปิ้ลที่จะบอกว่าให้เอาออกมาเขากินเสร็จปุ๊บจบเปิ้ลก็ทำตาแบบว่าอุ้ยตาเปิ้ลเหลือแล้วเปิ้ลกำลังจ้องจมูกจ้องปากเขาอยู่ไงทุกคนจ้องปากให้เขาอ่านอ่ะแล้วเขาก็กินเข้าไปนะโอ้ทุกคนเปิ้ลก็ตกใจว่าโอ้ไม่นะไม่นะไม่นะอีกวันนึงอีกวันนึงอีกวันนึงเสร็จมาเสร็จนั่งเอ๊ะเปิ้ลนั่งตรงกลางเนาะก็จะมีเด็ก6 ขวบแล้วก็เด็ก7 ขวบอยู่ข้างๆทำการบ้านเปิ้ลก็นั่งไปหันไปฝั่งนี้ กลิ่นเหม็นเหม็นเหมือนขี้เนาะหันไปฝั่งนี้กลิ่นก็เหม็นเหม็นเหมือนขี้คืออะไรนะไม่นะพวกเธอจะต้องไม่ขี้คาดากใช่ไหมอ่ะขี้พวกเธอจะต้องล้างแล้วใช่ไหมพวกเธอจะต้องเช็ดก้นดีใช่ไหมทั้งสองคนฝั่งนี้ก็เหม็นฝั่งนี้แล้วเหม็นสองคนอ่ะทุกคนลองคิดดู <laughs> เหม็นสองคนเลย วันนั้นนะคะ4 ชั่วโมงเปิ้ลเวียนหัวมากคือเหม็นขี้แล้วต้องสอนการบ้านการบ้านก็เยอะมากวันนี้สอนการบ้านเยอะมาก โอ้ยแล้วแบบเหม็นเหม็นแบบจริงจังทุกคนเหม็นแบบว่าเด็กกลับแล้วอ่ะเก้าอี้ที่เขานั่งอ่ะยังมีกลิ่นติดอ่ะทุกคนคิดว่าเหม็นขนาดไหนเปิ้ลก็เลยบอก หัวหน้าเปิ้ลเนาะบอกว่าฉันคิดว่าวันนี้มีเด็ก2 คนเขาต้องขี้คาดักแน่เลยค่ะ ฉันเหม็นมากแล้วฉันก็เวียนหัวทั้งวันเลย <laughs> เขาบอกว่าเออ ไม่เป็นไรนะเออไม่เป็นไรนะแบบเขาเด็กส่วนมากแบบว่าเออเขาอาจจะยังเช็ดไม่ค่อยสะอาดอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วแฟนเปิ้ลบอกว่าไงรู้ไหมแฟนเปิ้ลบอกว่าแล้วทำไมคุณไม่พาเขาไปล้างตูดบ้าเหรอพาเขาไปล้างตูดอะไรแล้วฉันไม่ใช่ คนมาล้างตูดเด็กนะ มันคงหัวเราะทุกคนคือแบบว่ามันเป็นไปไม่ได้น่ะแล้วบอกว่ามันก็เอาแอลกอฮอล์มาเช็ดเก้าอี้เช็ดเก้าอี้ออกหมดเลยนะทุกคนแบบโอ้ยขี้เหม็นมากลูกขี้แบบขี้ติดตูดน่าจะขี้ติดตูดตั้งแต่เช้าจนบ่ายอ่ะโอ้ยขอดื่มกาแฟก่อนเพราะเล่าเรื่องขี้ติดตูด เสร็จ ก็จะมีเด็ก คนหนึ่งก็10 ขวบค่ะแต่ตัวโตแล้วเริ่มอ้วนแล้วกินเยอะ เสร็จป้าเขาก็บอกกับหัวหน้าเปิ้ลบอกว่าอย่าให้เด็กคนนี้เขากินเยอะนะเพราะเขากินเยอะแล้วเขาเริ่มอ้วนแล้วอะไรเงี้ยเวลาให้อาหารก็ให้เขาแค่หนึ่งจานก็พออย่าให้เขาเพิ่มเขาจะชอบขอเปิ้ลเพิ่มตลอดค่ะฟราเมื่อไรขอข้าวเพิ่มหน่อยขอข้าวเพิ่มหน่อยอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บ เขาก็เดินมาหาเปิ้ลเนาะเขาก็จะเป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อะไรประมาณนี้ค่ะผู้ชายเด็กผู้ชายนะคะแล้วเขาก็บอกว่าขอลูกอมหน่อยเปิ้ลก็บอกว่าไม่ได้ดูสิเปิ้ลก็ชี้ไปที่ท้องเขา เธอว่าฉันอ้วนเหรอไม่ใช่ฉันบอกว่าเธอกินเยอะเกินไปเธอกินเยอะเกินไปแล้วอู้โกรธมากทุกคนเขาโกรธมากเขาโกรธมากเธอว่าฉันอ้วนเธอว่าฉันอ้วนฉันโกรธเธอมากฉันจะไม่มาหาเธอแล้ว เขาก็ไป อันนี้เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสนี้ที่ผ่านมานะคะทุกคนถ้าเป็นตอนแรกๆที่เปิ้ลเข้ามาแล้วเจอแบบนี้โอ้ตายตายแต่ตอนนี้เริ่มแบบเข้าใจเขานะคะคือเขาเป็นเด็กที่คือแบบเขายังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนาะเปิ้ลคิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆแบบ ยังไงล่ะEQ ค่ะความรู้สึกการแบบว่าเก็บความรู้สึกอะไรพวกนี้เขาจะไม่ได้เหมือนเด็กปกติอะไรประมาณนี้เนาะก็เข้าใจเขาแล้วก็จะมีอีกคนนึงใช่ไหมคะ คือเปิ้ลให้นั่งวาดรูปให้นั่งระบายสี ให้ระบายเขาบอกฉันไม่ระบายฉันไม่ระบายฉันไม่ทำฉันไม่ทำทำนะลองทำดูสิเธอลองทำดูสิกูกว่าจะอ้อนให้ทำได้นะทุกคนกว่าจะทำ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 เสร็จครึ่งชั่วโมงเสร็จหัวหน้าเปิ้ลบอกว่าต้องถึงเวลาต้องกลับไปอีกห้องนึงแล้วจะเลิกเรียนแล้วอะไรประมาณนี้เปิ้ลว่าเธอต้องหยุดได้แล้วนะไม่ฉันไม่หยุด เปิ้ลคิดโอ้แม่เมื่อกี้ให้เขียนก็ให้ระบายก็ไม่ระบายพอบอกให้หยุดก็ไม่หยุดโอ้ยหัวจะปวดเว้ย <laughs> ทำไงเนาะแบบนี้ให้หยุดไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดฉันจะทำต่อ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 หน้าตาน่ารักมากเลยนะคะทุกคนเด็กผู้ชายหน้าตาน่ารักมากเลยนะ แต่คือเขามีปัญหาคือแบบว่าเขาอันนี้เดี๋ยวขอเล่าก่อนนะสงสารมากเลยนะเขาเล่าให้ฟังว่าคือตอนวันเกิดเขา3 ขวบนะคะพ่อเขา หนีออกจากครอบครัวไปตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปตั้งแต่วันเกิดเขา3 ขวบ แล้วก็ไม่เคยเจอหน้าพ่ออีกเลย เปิ้ลคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่ทำให้เด็กเขามีปัญหานะทุกคน คือเกี่ยวกับเรื่องของการที่ครอบครัวไม่อบอุ่น พ่อแม่เลิกกันอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เขาก็เล่าให้เปิ้ลฟังนะเปิ้ลฟังแล้วเปิ้ลอึ้งมากโอ้เนี่ยเนาะคือสาเหตุอะไรเงี้ย นั่นแหละ แล้วทีนี้เปิ้ลให้เขาหยุดใช่ไหมเขาก็ไม่หยุด เปิ้ลก็เลยดึงปากกา <laughs> ดึงสีออกจากมือเขา คือแบบว่าเราต้องขึ้นมาสักนิดนึงแล้วถ้าเรา หยุดนะหยุดนะยังไงก็ไม่หยุดทุกคน ดึงออกเลย ดึงเสร็จเขาตั้งสติได้ทุกคน แล้วเขาก็เลยวิ่งมากอดเปิ้ล แล้วเขาวิ่งมากอดเปิ้ลเปิ้ลก็บอกเออเนี่ยแหละ แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า bye bye อ่ะก็เลยกลับมาเป็นมีสติอีกครั้งหนึ่งอะทุกคน เออ ก็น่าสงสารเด็กๆพวกนี้เหมือนกันนะคะ เหมือนแบบว่า อีกคนนึงใช่ไหมวันเกิดเขา คนนี้เปิ้ลบอกโอ้วันนั้นเมื่อวานดื้อมากดื้อมากเปิ้ลบอกว่าไปไปกินข้าว ฉันไม่กินฉันไม่กินฉันกินมาแล้วฉันไม่ไป ไม่ทุกคนเด็กทุกคนจะต้องไปนั่งที่โต๊ะอาหารพร้อมๆกันทุกคนเปิ้ลก็บอกเขา เขาก็ไม่ยอมไปไม่ยอมไปโอ้จนหัวหน้าอีกกลุ่มนึงนะคะ มาลากไปถึงไป เปิ้ลโอ้ทำไมดื้อวันนี้ทำไมดื้ออย่างนี้เนาะพอมาอีกวันนึงวันเกิดของเขานะคะ จัดวันเกิดแล้วเปิ้ลต้องกลับบ้านเร็ววันเนี้ยแล้วเปิ้ลจะกลับเขาบอกว่าเธอจะกลับแล้วเหรอกอด กอดอีกแล้วทุกคน11ขวบแล้วนะ แต่ละคนก็คือไม่ใช่ว่าเด็กๆเล็ก ๆ นะคะ นั่นแหละ ก็รู้สึกว่า เออ เราทำอยู่ตรงเนี้ย คือเปิ้ลก็รู้สึกมีความสุขนะทุกคน ได้เห็นเขาถึงเขาจะแบบว่าบางวันก็ไม่ได้ดีบ้าง บางวันก็น่ารัก บางวันก็ไม่ได้น่ารัก แต่เนี่ยมันคือสิ่งที่คิดว่าเราจะต้อง ช่วยเหลือเขาไปเนาะเหมือนแบบว่าทำให้เขาผ่านแต่ละวันไปให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ ในสิ่งที่เราจะทำได้ให้ดีที่สุด แล้วก็ทำได้ไม่มากที่สุดเท่ากับพ่อกับแม่ของเขา แต่ว่าก็ในจุดที่เราอยู่กับเขา4 ชั่วโมงก็คือทำให้ได้ดีที่สุดนะคะทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าความฝันของเปิ้ลที่จะมาอยู่ประเทศเยอรมัน งานที่เปิ้ลอยากจะทำมีอยู่2อย่างเลยนะคะ ก็คือว่า1ดูแลคนแก่นะคะ2ไปทำโรงเรียนแบบว่าอนุบาล และสิ่งที่เปิ้ลได้ทำวันนี้นะคะก็คือความภูมิใจอย่างหนึ่งของเปิ้ลก็คือในสายของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ดีที่ไม่ต้องไปทำอนุบาลทุกคนอนุบาลแบบเด็กแบบว่าก่อนประถมวัยมันก็ยังต้องล้างก้นล้างอะไรให้ใช่ไหมแต่ที่นี่ก็ไม่ต้องล้างก้นไม่ต้องอะไรก็คือโตแล้ว ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในสิ่งที่เปิ้ลได้หวังคาดหวังไว้นะคะ ในคนต่างด้าวคนหนึ่งที่แบบว่ามาอยู่ในประเทศอื่น ที่เราไม่ได้ภาษาของเขาแล้วเราก็ได้สามารถเข้ามาทำในที่นี้ได้ก็รู้สึกภูมิใจ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่จะภูมิใจไม่ได้เลย ก็คือต้องขอบคุณสามีของเปิ้ลนะคะ ที่นางวิ่งหาสิ่งดีๆให้เปิ้ลตลอด แล้วก็ถามให้เปิ้ลตลอดเขาไม่เคยหยุดเลยที่จะหาสิ่งดีๆให้กับเปิ้ลนะคะ สามีของเปิ้ลถ้าไม่มีเขาวันนั้นก็ไม่มีเปิ้ลในวันนี้นะคะ ก็คือต้องขอบคุณเขาที่หนึ่งยิ่งกว่าพระอีกโอ้น้ำตาจะไหลพูดแล้วก็น้ำตาจะไหลเราก็น้ำตาจะไหลนะแล้วก็แม่สามีครอบครัวสามี ดีกับเปิ้ลมากๆรู้ว่าเปิ้ลได้งานใหม่ทุกคนสนับสนุนทุกอย่างทุกสิ่งนะคะ เปิ้ลบอกว่าเนี่ยทุกวันนี้เปิ้ลต้องขับรถออกไปไกลกว่าเดิมนะคะ ปกติเปิ้ลทำงานอยู่ตรงนี้ขับรถประมาณ 2-3 นาทีใช่ไหมคะทุกคน แต่ตอนนี้เปิ้ลเข้าไปในเมืองนะคะ เปิ้ลก็ ขับรถ 15 นาทีนะคะ ไปกลับก็ครึ่งชั่วโมงเนาะไป 15 กลับ 15 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่รถไม่ติดก็ขับสบายๆไปค่ะทุกคนแต่ว่าบางวันมันก็ติดเพราะว่าช่วงนี้มันทำถนนใช่ไหมคะก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 15-20 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นั่นแหละสามีเปิ้ลบอกว่าอุ้ยขับรถมินิของเปิ้ลนะคะ แล้วมันก็ปวด คือแบบว่ามันเป็นรถเกียร์เนาะนางบอกว่าเอารถใหม่ไหมเปิ้ลโอ้ไม่เอาไม่เอาเอาแค่นี้แหละ เท่านี้แหละเปิ้ลบอกว่าไม่เอาไม่เอาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิ้ลบอกว่าเปิ้ลปวดหลัง เพราะว่าขับรถใช้เกียร์นานๆนะคะ คือไม่ได้เลยนะคะ จะต้องเปลี่ยนหาทางเปลี่ยนให้เปิ้ลเลยนะคะ พูดอะไรไม่ได้เลยนะคะ เขาก็จะดีตรงนี้ดูแลเขาเข้าใจเราเนาะยิ่งอยู่กันนานๆทุกคนไม่ต้องพูดอะไรมากค่ะ เรื่องเงินเรื่องทองนี่ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะคะ คือแบบว่าอยากได้คือบอกเขาเลยว่าเงินในกระเป๋าเหลือน้อยแล้วหยิบเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามีเปิ้ลเป็นคนน่ารักใจกว้างแล้วก็นิสัยดีเหมือนเดิมเป็นคนตลกเสียอย่างเดียวค่ะ กินเยอะ <laughs> แค่เรื่องเดียวกินเยอะ น้ำหนักก็เยอะตามไปด้วยนะคะ แต่ว่าความดีก็คือไม่มีแบบไม่มีลดหย่อนไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตของการงานใหม่ของเปิ้ลชีวิตใหม่ของเปิ้ลนะคะ ทุกคนคือเป็นชีวิตที่ เปิ้ลถือพูดได้เลยว่าภูมิใจในตัวเองมากๆนะถึงจะไม่มีวุฒิ การศึกษาเกี่ยวกับตรงนี้ แต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ เปิ้ลจะใช้ เรียกว่าความสามารถทั้งหมดที่มีนะคะ ทำให้ดีที่สุด แล้วก็หัวหน้านะคะ หัวหน้าใหญ่นะคะเขาก็บอกเขาเห็นเปิ้ลตื่นเช้าเปิ้ลจะมาเช้าก่อน เช้ากว่าทุกคนเลยนะคะ ไปเช้าถึงเขาจะให้เงินเขาจ่ายเงินเราแค่ตั้งแต่เที่ยง15นะคะแต่เปิ้ลก็จะไปถึงประมาณ 11:50 11:45อะไรเงี้ยจะไปก่อนตลอดก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะเปิ้ลก็จะไปเตรียมของเปิ้ลเขาบอกว่าเธอขยันมากเลยนะ ฉันดีใจที่ได้เธอมาทำงานด้วยอะไรเงี้ยแค่เขาพูดแค่นี้โอ้ยดีใจวิ่งใหญ่ <laughs> หัวซุกหัวซุนอย่าชมฉันเลยนะถ้าชมเธอ จะต้อง ได้เยอะกว่านั้นอะไรเงี้ยค่ะทุกคนเปิ้ลก็ไม่คิดหรอกว่าเขาจ่ายแค่นั้นแค่นี้เพราะว่าหัวหน้าบอกว่าถ้าหัวหน้าใหญ่เลยนะคะแกบอกว่าเรามาก่อนขนาดนี้เขาไม่ได้จ่ายให้เราขนาดนั้นนะเขาจ่ายให้เราแค่ถึงนี้นะเปิ้ลบอกว่าไม่เป็นไรฉันมาเพราะฉันมีความสุขจบแค่นั้น เขาก็ยิ้มนะคะแล้วก็ดีใจเขาก็มอง แล้วเขาก็ถามว่าเปิ้ลก็บอกว่าเพื่อนของฉันก็ยังทำอยู่ที่บริษัทเดิมเขาบอกว่าถ้าเพื่อนของเธอเรียนภาษาได้ฉันก็อยากให้เพื่อนของพวกเธอมาทำด้วยนะน่ารักเนาะทุกคนเนาะ คือเขาเห็นเราทำถ้าเราทำได้ดีอย่างนี้ตลอดไปนะทุกคนเขาก็อยากจะให้เพื่อนของเราลูกของเราสมมติเคสเนี่ย ตอนนี้นะคะสิ่งที่เปิ้ลทำไม่ได้ภูมิใจให้เปิ้ลคนเดียวนะคะภูมิใจไปถึงลูกของเปิ้ลด้วยเพราะเวลาที่เขาโตขึ้นเขาอยากจะทำงานนะคะเขาก็เห็นแม่เป็นไอดอลเนาะว่าแม่ทำงานอะไรแม่ทำงานอยู่ที่โรงเรียนหนูอยากทำไหมหนูไปฝึกงานไหมเขาก็จะได้ทำด้วยเขาก็จะเห็นแล้วเคสเขาชอบมากเลยค่ะเขาอยากมาดูที่ทำงานของเปิ้ลมากเลยเขาตื่นเต้นมากที่รู้ว่าเปิ้ลได้งานใหม่เปิ้ลทำงานใหม่มาม่าทำงานที่ไหนที่โรงเรียนไหนหนูอยากไปโรงเรียนมาม่าจังเลยคือแบบว่าลูกเราก็รู้สึกภูมิใจในตัวแม่เนาะถึงว่าไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเนี่ยอย่างน้อยก็ให้ลูกได้พูดได้ว่าเอ้ยแม่ฉันก็คนนึงนะอะไรเงี้ยก็เป็นคนขยันคนนึงเป็นคนแบบว่า เออแบบว่าฉันอยากจะเป็นเหมือนแม่ฉัน ฉันอยากจะทำงานเหมือนแม่ฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เนี่ยก็คือความภูมิใจความภูมิใจหนึ่งเนาะ <sighs> ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่อดทนฟังมาจน 20-30 นาทีนี้จน 2 คลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเปิ้ลมีอะไรอีกเดี๋ยวเปิ้ลจะมาอัปเดตทุกคนฟังนะคะ ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็ยังเป็นห่วง แล้วก็ยังคิดถึงกันเสมอนะคะ รักเหมือนเดิมค่ะทุกคนทุกเปิ้ลยังมีความสุข แล้วก็มีชีวิตที่ มีความสุขราบรื่นอยู่ที่เยอรมันดีเหมือนเดิมค่ะทุกคนสามีเปิ้ลยังดีเหมือนเดิมนะคะเคสก็ยังเป็นลูกสาวที่น่ารักของเปิ้ลเหมือนเดิมอาจจะดื้อบ้างเพราะเขาโตแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ต้องสอนกันไปเนาะทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงค่ะอาจจะดื้อขึ้นตามวัยตามอะไรของเขา แต่เขาก็ยัง เป็นลูกสาวของเราอยู่เหมือนเดิมค่ะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ